ชุดลงยาเจ็ดสีนะครับ สองพัน นะครับชุดนี้ แล้วก็มีพระช่อเจ้าสัวปีห้าแปดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ปีห้าแปดนะครับ เป็นพระช่อนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อโตแขวนหน้ารถนี่สามร้อยนะทุกคน มีสีทองกับ เป็นสีเงิน สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก พระพุทธคันธารธรรมเศรษฐมุนี เป็นเนื้อรมมันปูนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ โอ้สวยมากนะครับ วัดกัลยาณมิตรนะครับสร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโตหลังยันนกคุ้มพิมพ์ขุนแผนนะครับหนึ่งร้อยนะครับ ทำเป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับ ก็มี สติกเกอร์หลวงพ่อโตยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับชุดนี้สวยมากนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อโตชุดลงยาเจ็ดสีนะครับ สองพันเองนะครับชุดนี้โอ้คุ้มเลยนะครับ เจ็ด เจ็ดองค์นะครับ แล้วก็เลี่ยมเรียบร้อยนะครับ เหรียญเสมานะครับสวยมากนะครับ ชุดลงยาเจ็ดสีนะครับ สองพัน นะครับชุดนี้ แล้วก็มีพระช่อเจ้าสัวปีห้าแปดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ปีห้าแปดนะครับ เป็นพระช่อนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อโตแขวนหน้ารถนี่สามร้อยนะทุกคน มีสีทองกับ เป็นสีเงินนะครับ มีห้อยหน้ารถแขวนหน้ารถนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อโตชุบทองสองร้อยนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อโตชุบเงินนี่ก็สองร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อโตทองแดง หนึ่งร้อยนะครับถ้าทองแดงนี้หนึ่งร้อย นี่ มีอยู่ มีเหรียญชุบเงินแล้วก็ชุบทองนะครับ นี่ครับพระพุทธคันธารธรรม เศรษฐมุนีกระไหลทองนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ เป็นกระไหลทอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วัดกัลยาณมิตรนะครับวรมหาวิหารสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม โดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์ มหินทรมหา กัลยาณมิตรนะครับหรือว่าโต ท่านก็ได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียงและสร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด นะครับ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามจึงพระราชทานนาม ว่าวัดกัลยาณมิตรนะครับและทรงสร้างพระวิหารหลวง และพระประธานพระราชทานเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ชื่อ พระพุทธ ไตรรัตนนายกนะครับหรือหลวงพ่อโตนะครับ ด้วยมีพระประสงค์จะให้เหมือนกรุงเก่าคือมีพระโตอยู่นอกกำแพงเมืองอย่างวัดพนัญเชิงที่กรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ วัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรีบริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ จึงทำให้บรรยากาศภายในวัดเย็นสบายและก็ร่มรื่นนะครับ เราสามารถนั่งเรือโดยใช้บริการ เรือข้ามฟากที่ท่าเรือปากคลองตลาดมายังท่าเรือของวัดกัลยาณมิตรได้เลยนะครับ การประเรียนหลวงนะครับ เมื่อเข้ามาในวัดแล้วนะครับ จะมีที่ให้เราจุดธูปเทียนบูชาไปตามลำดับ ตามความเชื่อนะครับ แล้วจึงเดินเข้าไปภายในพระวิหารหลวง เพื่อกราบสักการะหลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ ที่ผมพาทุกคนเข้าไปกราบเมื่อกี้นะครับ คนจีนก็นิยมเรียกตามแบบจีนว่าซัมปอกงนะครับ องค์หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยองค์ใหญ่สีทองอร่าม มีความงดงามอย่างยิ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับ บริเวณวัดยังมีหอมณเฑียรธรรมเถลิงพระเกียรติ เป็นที่เก็บพระไตรปิฎกสมัยรัชกาลที่สี่และก็หอระฆัง ที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ ซึ่งมีระฆังยักษ์ที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ นี่ครับวัดก็อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อากาศดีนะครับทุกคน มีโอกาสก็แวะมากราบขอพรหลวงพ่อโตได้นะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ